สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กันในรายการเกษตรทำกินนะครับวันนี้นำมาเลวิธีการปลูกสละอินโดครับปลูกกันในพื้นที่ของอำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีของคุณลุงสหัสพรหมทรงอายุแปดสิบสองปีแล้วครับแต่ว่ายังใช้ชีวิตประจำวันด้วยการดูแลสวนสละอินโดได้อย่างน่าชื่นชมทีเดียวครับเดี๋ยวตามผมไปพูดคุยกับผู้ร่วมรายการกันครับ
แบบว่าข่มขืน <laughs> ข่มขืน ถ้าน้ำต่ำมันก็เป็น สัตว์ใน ใต้ดิน เราควรจะยกมือไหว้ สูงวัยแกยังเจ๋งอยู่
ครับมาพบกับเจ้าของพื้นที่กันแล้วนะครับเจ้าของพื้นที่ของการปลูกสละอินโดก็คือคุณลุงสหัสพรหมสงฆ์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับเริ่มต้นให้คุณลุงแนะนำตัวก่อนครับผม
ก็ผม นายศาสตร์พรหมสงฆ์อดีตผู้ใหญ่บ้าน
ครับปัจจุบันอายุ
ปัจจุบันเดี๋ยวนี้ก็แปดสิบสองปีแล้ว
อืมแปดสิบสองปีแล้ว
ครับ
กิจวัตรประจำวันคุณลุงทำอะไรบ้างตื่นขึ้นมาเป็นไงบ้างครับ
ตื่นขึ้นมาแล้วก็อาบน้ำ
อืม
อาบน้ำเข้าห้องน้ำประมาณ สิบนาที แล้วก็ออกมา เดิน
อืมออกกำลังกาย
เล็กน้อย เดินข้างๆบ้าน
อ๋อ
แล้วก็กินอาหารว่าง น้ำร้อนน้ำชา
อ่า
หลังจากกินอาหารว่างแล้ว <coughs> ก็ <coughs> เข้ามาในสวน
อืม
ผสมเกสร
อืม
ตัดแต่งกิ่ง
ครับ
แล้วก็มี พวกพวก เข้ามาซื้อสละ
อืม
ก็แนะนำให้เขาเอาเลือกไป
อืม
เอาที่หวานหวาน
ครับ
บางทีก็โดน ที่ไม่สุก ก็ทำให้รสชาติไม่ดี
อืม
ก็เลยแนะนำ
อืม
<coughs> แนะนำพ่อค้า ให้เขาชิมก่อน
อ๋อ
ให้เขาชิม
ครับคือใครจะมาซื้อที่สวนนี้เก็บเองได้เลยชิมก่อนเก็บเองได้เลยครับครับเล่าประวัติส่วนตัวก่อนหน้านี้สักนิดหนึ่งครับเราทำอะไรมาบ้างเป็นประธานเกษตรกรเป็นครู
เก็บเองได้เลย <laughs> ครับ ครับ
อะไรมาบ้างครับคุณลุง
ผมเป็น ฝ่ายวิชาการของ สมาคมปาล์มน้ำมันจังหวัดสุราษฎร์
อืมอืม
แล้วก็เป็นประธานกลุ่มสพเจ็ด
อืม
สถานีพัฒนาการเกษตรเขตเจ็ด
อืม
ซึ่งอยู่ใกล้ๆอย่าง
อืม
ก็มี สมาชิก ทุกอำเภอจะเข้ามาร่วมประชุม
อืม
เดือนละครั้ง
อ๋อ
แต่ช่วงนี้ผมก็ ถอยแล้ว
อา
<laughs> ถอยออกมาอยู่บ้าน
อืมๆ อืม
คือเรา ตาไม่ค่อยดี
อา
ขับรถไปชน ต่อไม้ เลย
อ๋อ
พวกลูกๆหลานๆห้ามไม่ให้ขับ
อืมๆก็
กลับไป
ก็เลยไม่ได้ไปขับรถแล้วไม่ได้ไปเป็นประธานแล้วแต่ว่าก็อยู่ในสวนของเรา
ไม่ได้ไม่
มีอะไรอีกบ้างที่ทำมาก่อนหน้านี้ครับ
ก็ เมื่อก่อนน่ะ
อืม
ก็ไปศึกษาดูงาน
อืม
เรื่องการเกษตร ไป ประเทศ จีน
อ๋อ
ไปประเทศมาเลเซีย
ครับอืม
ลาว
อืม
พม่าเลย
ครับ
ผ่านไป
ครับแต่ว่าถ้าเกิดว่ามีใครที่อยากจะมาขอองค์ความรู้เรื่องของปาล์มเรื่องของอะไรก็ยังพอแนะนำได้ไหมครับตอนนี้
ดีครับผมภูมิใจมาก
อืม อืม
ถ้าว่ามี ผู้ที่กลุ่มอาชีพต่างๆมาขอความรู้เรื่อง ปั๊มน้ำมัน
อืม
ยางพารา
อืม
พืชผักผลไม้
ครับ
ได้ทั้งนั้น
อืมในพื้นที่ของคุณลุงตอนนี้มีกี่ไร่ยังไงบ้างครับแล้วบอกว่ามีการปลูกพืชสามระดับพืชสามระดับนี่มันเป็นยังไงครับ
พืชสามลำดับก็คือ มีที่ส่วนสูงก็มะพร้าวหมาก
เออ
แล้วก็สละ
อา
แล้วยังมีหลูกพริกอะไรได้พริก
อ๋อมีมะพร้าวหมากสละ
ครับ
อืมครับ
สามระดับ
ครับอยากจะให้ลุงได้พูดถึงที่มาที่ไปว่าทำไมเราต้องเป็นสละอินโดไม่เป็นพืชตัวอื่นนะครับ
ก็ได้ชิมแล้วก็มี พรรคพวกเชียร์ด้วย
อา
พรรคพวกก็ที่อยู่ในเมืองสุราษฎร์ ก็ อำเภอวิภา
อืม
เจ้าหนึ่ง
ครับ
ผมไปไปเที่ยวมันก็ปลูก
อืม
ปลูกสลัดแบบนี้ <coughs> แล้วก็ ติดต่อเขาซื้อบ้างแล้วเอามาปลูก
อืม
สองปี ก็ได้ ผลผลิต
อืม
ได้ลูก
อืม
ได้ลูก ก็ประทับใจ ทำมาเรื่อยๆ
อืม
จนตอนนี้ก็แยก ทำเป็นถุงเพาะชำ
อืม
ถึงอยู่โน้น
ครับในสวนของลุงนะครับเราได้ดำเนินการปลูกมาตั้งแต่ปีไหนแล้วมันเห็นผลเป็นยังไงบ้างครับผม
โอ้นี่เลยตั้งแต่ปลูกมะพร้าว
อ๋อ
ปลูกหมาก คือสลัดพวกนี้มันมันนอนนะ
อ๋อ
มันนอน
ครับ
มันเป็นหนุ่มอยู่ตลอดเวลา
อืมอ๋อ
มัน ลอยให้แตกแขนงแทนบ้าง
อืม
ที่ห่างๆนะ
ครับ
<coughs> นี่มาดู
ครับเราต้องตกแต่งอะไรบ้างไหมครับภายในสวนมันต้องการธรรมชาติเป็นไงบ้าง
ก็ ให้ คือสะดวกในการเก็บเกี่ยวแล้วก็สะดวกในการผสมเกสร
อืม
ก็ต้องแต่งทางที่ ไม่มีคุณค่าแล้วก็ให้เอาออกไป
อืม
เราเพื่อสะดวกในการเก็บ
อืม
เก็บผลผลิต
อืม ครับวิถีชีวิตประจำวันของลุงเป็นไงบ้างครับที่อยู่ภายในสวนนี่ เวลาไหนถึงเวลาไหนหลังจากเสร็จจากเรื่องส่วนตัวแล้ว
ก็ ผมไม่ค่อยได้ไปไหนแล้ว
อืม
เมื่อเป็นผู้ใหญ่บ้านไม่ได้อยู่บ้าน
อา
แต่ว่าช่วงแก่แล้วเราขับรถไม่ได้
อืม
ก็อยู่บ้านอยู่บ้าน
ครับ
สองคน ป้ารวย
คู่ชีวิต อืม ก็อยู่กันแต่ในสวนนี้
ถ้า ไปก็พวกเด็ก ขับรถให้ไป
อืม
อย่างผม รกแล้วจะไปตัดก็ เขาไม่เปิดร้าน
อืม
เขาปิดร้านก็เลยไม่ได้ตัด
อืม <chuckles> ครับ นี่ก็คือ อ่า อยู่ในพื้นที่ของเราทั้งวันนี้เราก็จะมีงาน
อยู่อยู่พื้นที่ทั้งวัน
ให้ได้ทำนะครับ
แล้วพอดี ลูกชาย เขาจบปริญญาเอก แล้ว ว่าออกมาอยู่บ้านเถอะ
อืม
เขาก็ออกมา
อืม
ผมก็ให้ทุน สองล้าน
อืม
มาทำความ
อืม
ความแพะ
อืม
แล้วให้ลูกสาว ทำความหมู
อืม
นี่ลูกนี่คนสุดท้อง
อืม
ทำความแพะ คนกลางทำความหมู
ครับ
คนพี่เป็นเกษตรกร
อืม
เหมือนผม
ครับ อืม
ความแพะ เห็นเขาก็มีกลุ่มนะ มีกลุ่มในเครือญาติ
ครับ
สี่ห้าคน
อืม
สร้างขนาดนี้ทั้งนั้นนะ
อืม
แล้วก็ เห็นว่า ไปติดต่อ แพะตัวผู้
อืม
ราคาตั้งสามสี่หมื่น
ครับ
สามสี่หมื่นบาท
อืม
สั่งไว้ สั่งตัวเมียมาประมาณร้อย
อาๆ
ร้อยกว่าตัว
ครับ อันนั้นก็เป็นส่วนของฟาร์มแพะครับ ทีนี้เรื่อง เรื่องสละกันต่อครับลุงครับ เอ่อ มีรายได้ยังไงบ้างแต่ละเดือน หรือว่าราคาจำหน่ายมันยังสดใสยังไงบ้างครับสละอินโด
ก็ดีครับ
อืม
ถ้า มี การจัดการที่ดีนะ
อืม
คือ รายได้ ทำเงินเป็นพันนะ
อืม
คือเก็บมาตั้งแต่ปีใหม่นะ
อืม
นี่ก็ หลายฤดูแล้ว
อ๋อ
มันมันใกล้จะหมดแล้วหมดรอบ
อ๋อ ครับ
ปปีหนึ่งมันก็ อยู่ที่ การผสมเกสร
ครับอืม
อยู่ที่ชุ่มน้ำหรืออยู่ที่ดินฟ้าอากาศ
อืม อืม
ถ้าดินฟ้าอากาศขนดี ก็ดี
อืม
มันมันเสียอย่างพวกนี้มัน เป็นพืชที่ไม่ต้องการทางแสง
อืม
มันชอบอยู่ สวนปาล์มน้ำมันหรือสวนยางพาราหรือสวน
อ๋อ
ผลไม้
ครับ
สวน พวกนี้ได้
คือมันจะต้องมีพืชอื่น
บังบังทางแสง
อยู่ด้วยอ๋อ คอยบังนะครับ
ครับ
นี่ต่อเดือนหนึ่งลุงได้รายได้ประมาณเท่าไรครับผม
ก็วันหนึ่งสองสามพัน
วันหนึ่ง วันหนึ่ง
ครับ
สองสามพัน
ครับ
อืม ครับ ก็ถือว่าอยู่ได้สบายมาก
คือ คิดดูนะ โลห้าสิบบาท
อืม
ห้าสิบโล สามสิบโล มีมีมีสองกลุ่ม
อืม
กลุ่มหลาน
อืม
กลุ่มหลานลูกของลูกนะ
อืม
เขาก็ มาซื้อ ส่งขายไป
อืม
ตามไลน์
ครับ
มีกล่องเขียนว่า
อืม
สละปู ปูหัด
อื
<laughs> สละปูหัด
ม คือมีตรายี่ห้อว่าสละปูหัด
มี
อ๋อ
สละปูหัด
ครับ
แล้วแล้วก็มีอีกเจ้าหนึ่ง เขียนว่าสละตาหัด
อ๋อ ครับ ก็คือเราผลิตแล้วก็เขาก็เอาไปตีตรายี่ห้อเองแต่ว่าก็ภายใต้แบรนด์ตาหัดปูหัด
ใช่ใช่ใช่ ใช่
ก็มั่นใจได้ว่ามาจากสวนที่มีคุณภาพที่นี่
ก็จากตัวนี้
ครับเอาละครับ
ครับ
เดี๋ยวเราจะให้คุณลุงได้สาธิตวิธีการผสมเกสรด้วย แล้วเราจะไปคุยประเด็นอื่นๆของการทำสละอินโดให้ได้ทราบกันต่อในช่วงต่อไปครับ
ก็ตัด เปลือกที่หุ้มตัวเมียออก เขาเรียกว่าร็อก แล้วก็ แต่งให้มันสะดวกก็ ดูหนาม ถ้าหนามตำมันก็เป็นเป็นพิษ หนาม ปวดแสบปวดร้อนนะ คือที่ตัดออก ร็อกนี่ อย่ามันไป ติดกับ เปลือกเปลือกนอกของมันให้ให้ติดกับ <laughs> ตุ่มดำๆที่อยู่ในดอกตัวเมีย แล้วก็ นี่คือดอก ตัวผู้ที่หามาต้องสังเกตดูว่ามีสปอร์ไหมสปอร์คือเหลืองๆคือตัวที่ไปผสมให้เกิดการปฏิสนธิก็ใช้มือดีด ให้มันคุ้งเข้าเข้าใส่
อ๋อ ใช้มือดีดเอาก็ได้ใช่ไหมครับ
ใช้มือดีดแล้วก็ไม่ไม่มั่นใจใช่ไหม เคาะ เคาะใส่ แล้วถู ถูให้มันร่วงลงไป ให้มันร่วงลงไปในดอกตัวเมีย แล้วก็ เนียดกับหนามไว้ เผื่อ ให้แมลงมาช่วยอีกรอบหนึ่ง ก็รออีก สี่เดือน ก็จะออกแบบนี้ <laughs> แบบนี้ก็คือใกล้จะสุกแล้วทิ้งไว้ประมาณสี่เดือน ดีดก็คือดีด เกสรตัวผู้เขาเรียกว่าสปอร์ ดีดใส่ ใส่ดอกช่อดอกตัวเมีย ช่วงนี้มัน ไม่ใช่ฤดูการผสมแต่ว่าอาศัยว่าความสมบูรณ์ของดิน ผมได้รดน้ำให้ได้ ฉีด น้ำปุ๋ย น้ำปุ๋ยชีวภาพ ต้องการให้มันดิน <coughs> มีชีวิต ดิน ต้องมีไส้เดือนอยู่ ต้องมีจุลินทรีย์อยู่ อย่างใต้กองทางนี่จะมีรากอ่อน รากอ่อนก็คือปากของมัน ปากของพืชทุกอย่างเลย แล้วก็เวลาให้ <coughs> ปุ๋ย ส่วนปุ๋ยเคมี ปุ๋ยชีวภาพ ปุ๋ยเคมีคืออาหารของพืชนะ ปุ๋ยชีวภาพเราก็ให้ทางใบ ใบ ถ้าไม่ถูกทางแสงมันก็เขียวดีถ้าถูกทางแสงพวกนี้มันไม่ชอบ <laughs> ไม่ชอบแสงแดดมันเป็นพืชป่าของ อินโดนีเซียป่าที่สมบูรณ์ที่สุดก็คือประเทศอินโดนีเซีย ซึ่งมี สละอินโดนี่แหละ <laughs> อยู่ในป่าบ้านเราก็มีระกำคลองนาอย่างที่ ระกำเปรี้ยว ระกำหวานก็มี เช่นว่าสุมาลี หรือเนินวงพวกนี้ว่า ความรสชาติมันอยู่ที่การให้ปุ๋ยนะ อยู่ที่ปุ๋ย ปุ๋ยก็ต้องเป็นสูตรด้วยไม่ใช่ว่าใส่สุ่มสี่สุ่มห้า ช่วง ดูแลให้มันเจริญให้มันสมบูรณ์ ช่วง บำรุงลูก ช่วงเพิ่มแป้ง เพิ่ม ความหวาน มันก็ หลายๆช่วง อย่างปุ๋ย ปุ๋ยเคมี มันต้องสูตร อย่างต่ำทีแรกก็ต้องสูตรเสมอ หรือว่าสูตร ยี่สิบ สิบสาม สาม ยี่สิบเอ็ด เนี่ย สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ดแล้วก็ดูแล นี่ ธาตุอาหารหลัก เอ็น พี เค เราให้ มันเปอร์เซ็นต์ไม่เหมือนกัน อยู่ที่บำรุงลูกอยู่ที่บำรุงต้นอยู่ที่บำรุงใบอยู่ที่บำรุงรากต้อง ต้องเรียนรู้เรื่องเรื่องการให้ปุ๋ยกว่าจะได้ความสมบูรณ์ของลูก การจัดการแปลง <coughs> การให้น้ำ และสำคัญมากๆก็คือ มีสิบไร่ก็ต้องเอาสิบตัน โดโลไมต์ มาปรับปรุงดิน มีร้อยไร่ก็ต้องร้อยตัน ไร่ละตันไร่ละตันคือปรับปรุงดิน ใส่ปุ๋ยรดน้ำปรับปรุงดินให้ผลจำแหลก นี่คือคาถาการเกษตร
เอาละครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่เราได้ดูคุณลุงสหัสได้สาธิตการผสมเกสรสละอินโดไปแล้วนะครับอีกจุดหนึ่งก็น่าสนใจไม่แพ้กันก็มีการเนี่ยครับ จำหน่ายเป็นต้นพันธุ์ด้วยส่วนนี้เป็นไงบ้างครับคุณลุงครับต้นพันธุ์นี้ที่เรามีการขายต้นพันธุ์เนี่ยเป็นมาอย่างไงฮะ
ก็ เขามาเที่ยว
อืม
ลูกค้า มาซื้อมาซื้อลูกไป
ครับ
เป็นพ่อค้าไปจัดจำหน่าย
อ่า
แล้วก็เขาถามหาต้นพันธุ์ว่ามีจำหน่ายไหม
อืม ครับ
ผมบอกว่ามีแต่ว่าต้องใช้เวลามันเป็นพืชที่แยกเพศ
อืม อืม
คือต้องเอาจากต้นเมีย
อืม
เอาแขนงมาใส่ถุงเพาะชำ
ครับ
ใช้เวลา ประมาณเดือนหนึ่งจึงจะรู้ว่าติดหรือไม่ติดหรือตาย
อื มอืม
อย่างอย่างต้นนี้ตายนะ
อืมอ๋อ
นี่ก็ใบแห้ง
ครับ อ่า
ถ้า ต้องใช้เวลา แต่ต้องรดน้ำเช้าเย็น
อืม
แล้วก็ใช้ เคมี
ครับ
จุ่มราก
อืม
จุ่มรากหน่อย
อืม
ถ้าจุ่มมากเกินก็ไม่ได้
อืมก็ไม่รอดอีก
มัน ก็ไม่รอดอีก
อืม
ต้อง รู้จักสังเกต
ครับ
ใช้เขาเรียกว่า ยา เร่งราก
อืมคือก่อนจะมาใส่เป็นถุงแบบนี้ได้ครับคุณลุงเอามาจากยังเอามาจากส่วนไหนของมันยังไงบ้าง
ก็ส่วนไหล
ส่วนไหล
ไหลไหลที่แตกแตกแขนงขึ้นมา
อ่า
แตกแขนงแล้วก็ใช้สิวตอก
ครับ
ใช้สิว เอามาตอก แล้วใครสังเกตดูว่ามีรากอ่อนไหม
อ๋อ
มีรากแก่ไหมมีรากอ่อนไหม
ครับ
ต้องให้ ติด ราก
อืม
จะจะเป็นเรื่องที่ดี
ครับพอเอามาจากต้นเสร็จปุ๊บมาใส่ในถุงเพาะชำแล้วใช้เวลานานไหมครับ
เดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่งอืม
ครับ ก็จะได้แบบนี้
ครับ ส่วนที่เห็นนี่คือสามารถพร้อมส่งจำหน่ายได้หรือยังครับ
ยังเลย
ยัง
<laughs>
อืมอันนี้คือ
นี่ยัง
ต้องรออีกประมาณ
ก็ถ้า ถ้ารีบก็เอาไปได้แล้วต้องแต่ต้องทนุถนอมหมายถึงว่าต้อง
ครับ อืม
ชุมน้ำ
ครับ
ต้องอย่าลืมเรื่องน้ำ
อืม
เช้าเย็น
ครับต้นหนึ่งเราจำหน่ายต้นละ สองร้อยบาท
สองร้อย ต้นละสองร้อย
อืมตอนนี้ทำทันไหมลุง
ไม่ทัน
ตอนนี้ไม่ทัน
ไม่พอ
ไม่พอ
ทำยาก ค่อนข้างยาก
อืม ครับ
มัน โดนไม่ไม่โดนจังหวะดีๆมันก็ ตายหมด
อืม
แต่ว่าเราต้องใช้ความสังเกต
ครับ
มืออาชีพ
อืมครับพอเขาซื้อไปแล้ว มันต้องทำอะไรอีกบ้างครับเวลาเอาไปปลูก
ก็พอไปปลูกแล้วก็ต้อง ให้ชุ่มน้ำอย่างเดียว
อืม
ไม่มีอะไรมาก
อืม
แล้วก็อย่าให้บังทางแสง
อืม
ให้มีพืชบังทางแสงให้
อืม
ชุ่มน้ำ
ครับ
อย่าอยู่อยู่กลางแจ้ง
ครับอืม
<laughs> ถ้ากลางแจ้งรับรองไม่ไม่รอด
ไม่รอดเหมือนกัน ครับ
มันเหมาะกับ สวนปาล์มน้ำมัน
ครับ
เหมาะกับสวนยาง
อืม
ที่มีร่มทึบๆมันมีอานิสงส์นะ
ครับ อืม
ถ้า เราปลูกสละ ในสวน ปาล์มน้ำมัน รดรดน้ำใส่ปุ๋ยให้ ให้สละ
อืม
อานิสงส์ก็ได้ถึงปาล์ม
อืมมันเอื้อกันได้
อานิสงส์ เอื้อเฟื้อกัน
ครับ ครับ เห็นบอกว่ามีเพื่อนของลุงก็ซื้อสละอินโดเนี่ยไปปลูกในสวนทุเรียน
อืม
อันนี้เป็นไงบ้าง
ก็เขาสั่งไว้ เขาเมื่อก่อนเขามาซื้อลูก ไปเป็นพ่อค้าจำหน่าย
อืม
แล้วก็เขาคุยมาทางโทรศัพท์ว่าจะเอาสัก สี่ร้อยต้นทันไหม บอกว่าลองลองทำดูก่อน นี่ ก็ยังไม่ได้สามร้อยจะถึงไม่ถึง
อืม
เขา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 ปลูกทุเรียน
ครับ
เขาจะปลูกใต้ทุเรียนสิบไร่
อืม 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 มันก็ช่วยได้เหมือนกันใช่ไหมครับ ปลูกใต้ต้นทุเรียน
ได้ มันร่มดีทุเรียน
อืม อืม อืมครับ
แต่คือคือให้ห่างจากพืชประธานสักสองเมตร
อืม พืชประธานนี่ก็คือมะพร้าวหมาก
พวกนี้แหละ
ทุเรียนพวกนี้เรียกว่าพืชประธานครับ
ใช่ พืชประธาน
ครับ เอาไปแบบนี้แล้วอีกกี่เดือนกี่ปีมันถึงจะให้ผลผลิตเป็นลูก
สองสองปี
สองปีได้กิน
สองปีสองปีได้กิน
อืม อืม ครับ
นวดเทศนู่นแหละ
อืม ก็เป็นประมาณนั้นนั้น คุณลุงครับเห็นบอกว่ามันจะมีต้นผู้ต้นเมียทีนี้เวลาซื้อไปเนี่ย มัน
นี่ผมรับรองเลยร้อยเปอร์เซ็นต์ว่า
มันต้องแยกยังไง
เมีย
เมีย
เมียร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
คือเอาจากต้นเมียแต่ผมแนะนำให้
อืม
พวกที่จะปลูกสละเนี่ย เอา ซื้อลูกไปสัก สองช่อสามช่อสองโลสามโลแล้วก็เอาเม็ดในแหละ
อื ม อืม
ที่เรากินแล้วกินเนื้อหมดแล้ว
อืม
เม็ดในเอาไปใส่ในที่ชื้นๆใน
อืม
ในห้องน้ำที่มันมีความชื้น
ครับ
สิบวัน
มันก็จะงอก
มันก็ ตุบหน่อ
อ๋อ
ขาวๆขึ้นมา
ครับ
พอตุบหน่อขาวๆเราก็ ลงถุงเพาะชำได้
อ๋อ
ก็ไม่กี่วัน
อืม
ผมไม่แนะนำให้ทำตัวซื้อ ตัวผู้
อืม
คือเอาไปทำเอาเอง
ครับ อืม
นี่เอาไปสักกิโลหนึ่งก็เยอะแยะแล้ว
ครับ อืม
ก็จะได้เมียบ้างผู้บ้าง
อืม ครับ ก็เป็นวิธีการนะครับ แล้วก็ลุงก็ขยายพันธุ์ขายด้วย
ครับ
แต่ว่าตอนนี้ก็ทำไม่ทันอยู่ ใครสนใจก็อาจต้องรอหน่อย
ต้องรอ
อืม ครับ ในช่วงโควิดมันมีผลกระทบยังไงบ้างคุณลุงในการปลูกสละอินโดของลุง
ก็ไม่มีผลกระทบ เพราะว่าผม ไม่ได้ไปเที่ยวไหน
อืม
อย่างคนที่ไม่สวมแมสผมก็แนะนำให้สวมแมส
อืม
เข้ามาคุยกับผม
เรื่องรายได้แหละครับ มันลดลงไหม
ลดเหมือนกัน
อืมอืม
คือ ช่วงนี้ก็มีลูกๆหลานๆช่วยกันขาย
อืมขายผ่านออนไลน์
ขายทางออนไลน์
อืมอืม
ขาย ทำเป็นกล่อง
อืม
ส่งไปขายตามแถวกรุงเทพ
อืม
ต้นพันธุ์ผมก็ ก็มีเพื่อนๆที่อยู่ลำปาง
ครับ
เข้ามาซื้อ
อืม
ตอนนั้นผมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ทำ
ครับ
ก็เพาะขาย
ครับให้ลุงได้ประชาสัมพันธ์นิดนึงว่าสละอินโดสวนลุงสหัสพรหมสงฆ์อร่อยยังไงบ้าง ปลอดสารพิษยังไงบ้างสักนิดนึงครับ
ก็ปลอดสารพิษร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเพราะว่า
อืม
ปลอดสาร คือยาฆ่าหญ้าตัวร้าย
อืม
ไม่ใช้เลย
มีอีกอันหนึ่งที่ลุงบอกว่าเราต้องดูแลสัตว์ใต้ดินด้วยอันนี้สำคัญเป็นไงบ้างคุณลุง
คนนั่นแหละ
อืม
คือให้เขาอยู่ได้ด้วย
อืม
สัตว์ใน ใต้ดิน เราควรจะยกมือไหว้
อืม
ไหว้เขา
อืม
ก่อนเรามาทำการการเกษตร
อืม
ให้เขามีชีวิตอยู่ได้ด้วย
อืม
พวกจุลินทรีย์ต่างๆ
ครับ
เช่น มี พวกไส้เดือน มันก็ช่วย ถ่ายขี้กับมัน
มูลไส้เดือนมันก็เป็นประโยชน์ต่อ
มูลไส้เดือน ครับเป็น
พื้นดินของเราได้
มูลที่มีธาตุอาหารสูง
อืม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 ครับครับอีกส่วนหนึ่งครับคุณลุงอยากจะให้คุณลุงได้ฝากถึงเพื่อนๆในรุ่นราวคราวเดียวกับคุณลุงครับให้เนี่ยแหละครับหันมาทำอะไรแล้วมันจะได้มีรายได้ด้วยแล้วก็ไม่เหงามีความสุขเป็นไงบ้าง
ก็ ใช่ เชิญเกษตรกรที่สนใจเรื่องอาชีพกลุ่มอาชีพต่างๆให้เขาไปร่วมเสวนาพูดคุยแล้วก็ เอาพวกที่ประสบความสำเร็จอย่าง
อืม
ปลูกแตงโมได้เงินล้าน
อืม
เก่งไหม
ครับ
ไปบรรยายว่าทำยังไงอย่าให้เขาต้องลองผิดลองถูก
อืม อืม
ทำให้ถูก
ครับ
ปั๊มน้ำมันนะ
อืม
อย่าให้เขา ซื้อ พันธุ์ไต้หวันไปปลูก
อ
อืย่าให้ซื้อพันธุ์ใต้โคนไปปลูก
ม อืมอืมอืม
เราต้องมีหนังสือรับรองพันธุ์
อืม
เราต้อง รู้เรื่อง การจัดการเด็ก
ครับ
รู้เรื่องการจัดหาพันธุ์
อืม
รู้เรื่องการดูแลรักษา
ครับ
รู้เรื่องการเก็บเกี่ยวผลผลิต
อืมอืม
รู้เรื่องในเรื่องปลูกแทน
อืม ครับ ต้องช่วยกันหลายๆฝ่ายนะในการมาทำให้เกษตรกรได้
เนี่ย
รับองค์ความรู้ไปด้วย
มันแหละ
ครับอ่ะนี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งของคนที่มีความสุขในวัยเกษียณและก็ทำการเกษตรประสบความสำเร็จกับคุณลุงสหัสพรหมสงฆ์เจ้าของสวนสละอินโดที่อำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีขอบคุณมากนะครับคุณลุงครับ
ครับ ครับขอบคุณครับ
คุณผู้ชมที่สนใจจะสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นผลสละอินโดนะครับหรือว่าต้นพันธุ์ที่สวนลุงสหัสพรหมส่งของอำเภอกาญดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้นะครับนี่ก็เป็นตัวอย่างของหนึ่งผู้สูงวัยแต่ว่ายังคงทำเกษตรและอย่างน่าชื่นชมของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับวันนี้เวลาจากรายการหมดแล้วครับผมพร้อมทีมงานลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ